เกราะใหม่ กันกระสุน รถถากถางติดเกราะสุดแกร่ง ลุยภารกิจตรวจค้น ทุ่นระเบิด ชายแดนไทยกัมพูชา คุณผู้ชมครับ นี่คือการอัปเกรดความปลอดภัยที่สำคัญที่สุด เมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน หกแปด กรมทหารช่างที่ หนึ่ง ได้รับการสนับสนุนครั้งใหญ่ เพื่อให้กำลังพลปลอดภัยถึงขีดสุดในภารกิจสุดอันตราย พันเอกกฤษดาจินเลิศ ผู้บังคับการกรมทหารช่างที่ หนึ่ง ได้รับมอบกระจกนิรภัยกันกระสุนสุดไฮเทค โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทแพรผลิวงามมอเตอร์จำกัด ร่วมกับกอรมนจังหวัดสมุทรสาคร กระจกกันกระสุนนี้จะถูกนำไปติดตั้งกับอะไร ติดตั้งกับรถเกราะถากถางขนาดเบา ซึ่งเป็นยานพาหนะหลักที่ใช้ในภารกิจสำคัญระดับชาติ ภารกิจตรวจค้นทุ่นระเบิด บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา การสนับสนุนครั้งนี้ไม่ใช่แค่การมอบอุปกรณ์ แต่คือการมอบขวัญกำลังใจ และความปลอดภัยให้กับกำลังพล ที่ต้องเสี่ยงชีวิตในพื้นที่อันตราย เพื่อให้การเคลียร์พื้นที่ระเบิดสำเร็จลุล่วง และประชาชนสามารถกลับมาใช้พื้นที่ได้อย่างปลอดภัย คุณผู้ชมคิดว่าการอัปเกรดอุปกรณ์ความปลอดภัยให้กับทหารที่ปฏิบัติภารกิจเคลียร์ทุ่นระเบิดสำคัญแค่ไหน คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารด้านความมั่นคง และเรื่องราวการเสียสละของทหารไทย จำชื่อเราไว้ ข่าวเจาะลึก สุดมัน ต้องที่นี่เท่านั้น แล้วพบกันใหม่